สวัสดีผู้ชมทุกท่านนี่ครับผมนายเขียวฮารุฮารุฮิเกมเมอร์ นี่ครับก็สวัสดีผมนายเขียวนี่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 กินกซอนให้ก็ให้ยาชีช้างก็อยู่กับ รายการมาคุงเกมเมอร์แล้วก็ขอโทษได้ถ้ากล้องสั่นไปหน่อยในแกลบ ในแกลบอ่ะวันนี้ก็ผมต่อกับโทรศัพท์นะอีกเครื่องหนึ่ง เป็นเครื่องเล็กหน่อยนะก็ ตั้งอยู่ข้างๆผมแต่ผมไม่ได้ดูนะเป็นความลับ นะครับอ่ะนี่ ผมจะสอนวิธีการตั้งค่า ในกลับ mobizen อ่ะง่ายๆนิดเดียวนะก็กดไปแบบนี้ ก็เราจะกดไปที่สามจุด กดที่สามจุดก็ได้นี่ครับกดที่สามจุดเลย ก็อัน อันแรกนะอันแรกอันแรกอันแรกเนี่ยอันแรก กดไปเลย พอแรกปุ๊บเนี่ยมันจะโผล่แบบนี้ อันนี้ครับ โอเค พอโผล่แบบนี้นะครับก็ ส่วนคำข้างบนสุดนี่คือแบบปรับ ยังไงไอตัว M เนี่ยว่าเราจะเห็นชัดแบบไหน จะเป็นเห็นชัดแบบมากที่สุด หรือจะเป็นแบบผมเนี่ยครับเมื่อกี้ผมปรับเป็นอะไรแล้ววะ อ่ะสิบห้าแล้วผมออกเป็นสิบห้าเท่านี้ก็พอ นะฮะก็ ส่วนแรกๆก็ปรับเป็น สิบสองจุดศูนย์ เอ็ม บี พี เอส นี่ครับ งานเดียวนะกับปรับเป็นไรฮะก็ส่วน อันที่สองนั่นคือปรับเป็นความคมชัดของภาพ นี่ครับ อ่ะนี่ฮะนี่กด จะเอาสามร้อยหกสิบ พี หรือ สี่ร้อยแปดสิบ พี ก็ได้นี่ครับอ่ะ เป็นถ้าเป็นสามสิบผมตั้งเป็นสามสิบ ถ้าผมเอาเป็นโนลิสดีกว่าอ่ะแล้วก็ อันที่สองนะครับอ่ะก็อันที่สองก็คือ เสียงการพูดเอ้ย <laughs> ไม่ใช่อันที่สองอันนี้ไม่ใช่อันที่สองอันนี้อันนี้ฮะอันนี้เนี่ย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 ถ้าเราปรับเป็นเปิดเนี่ยมันจะได้ยินเสียงเราพูด นะครับถ้าเราปรับเป็นปิดเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียง อะไรเลยดีครับ อ่ะนะฮะก็อันที่สุดท้ายอันที่สุดท้ายนะอันที่สุดท้ายนี้ก็ จะปรับปิดหรือเปิดก็ได้ตามใจฮะผมปรับเป็นเปิดก่อนตอนนี้นั่นคือสอนที่เป็นวงกลมแบบนี้นะนี่คือ นี่ถ้าเราปิดเนี่ยเราแบบไม่ไม่เห็นไอตัวกลมๆเลย เนี่ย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  เนี่ยไม่เห็นอะไรถ้าเราเปิดอะ อะไรถ้าเราเปิดเปิด เปิดดีเออ พอเราเปิดนะฮะไม่จะเห็นรูปวงกลมๆนะผมชื่อมาร์ควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายคัดแล้วเว้ยไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย Recorder off.